และสำหรับใครนะครับที่กำลังมองหาร้านเติมเกมในราคาที่ประหยัด ผมก็แนะนำร้าน OverTopup เลยนั่นเองครับ เพราะว่าร้านนี้เนี่ยเขารับเติมเกมอื่นๆ และรวมไปถึงเกม Base Global และ MIR M Global ในราคาที่ถูกและโคตรประหยัดสุดๆ ซึ่งถ้าใครสนใจนะครับ สามารถติดต่อทางร้านได้ที่ลิงก์ด้านล่างของคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนั่นเองนะครับ และก่อนที่จะไปดูคลิปกันนะครับ ช่องของเราก็ได้เปิดฟีเจอร์ Super Thanks และ Super Chat ตอนไลฟ์สด ซึ่งท่านผู้ชมสามารถมองหาสัญลักษณ์ขอบคุณ และสัญลักษณ์ดอลลาร์ตอนไลฟ์สด เพื่อ support ช่องของเราได้เลย ซึ่งมันก็จะทำให้ใครที่ใช้งานฟีเจอร์นี้ ก็จะมีสีแชทที่เป็นเอกลักษณ์กว่าชาวบ้านเขา และต้องกราบขอบพระคุณมากครับ ที่แวะเวียนเข้ามารับชมผลงานของเรามาโดยตลอด และก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะพบผมครั้งครับกับช่อง Dark Sky ครับ แล้ววันนี้นะครับเราอยู่เกม MIR M GLOBAL NFT อีกเช่นเคยครับ และสำหรับ part นี้นะครับท่านผู้ชมครับ ผมเนี่ยก็จะมาทำการแนะนำ5เทคนิค วิธีการเพิ่มค่าพลังรบให้กับตัวละครนั่นเองครับ เพราะผมเชื่อได้เลยครับ ว่าสำหรับผู้เล่นใหม่ส่วนมากเนี่ยก็อาจที่จะยังไม่ทราบครับ ว่าช่องทางในการเพิ่มค่าพลังรบให้กับตัวละครเนี่ยเราเนี่ยสามารถบิวครับหรือว่าเพิ่มค่าพลังเนี่ยให้กับมันเนี่ยตรงไหนได้บ้างนั่นเองครับ ก็สำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมเนี่ยก็ได้ทำการรวบรวมข้อมูลทั้งหมดมาให้สำหรับผู้เล่นใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองครับ และถ้าท่านผู้ชมพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราก็เชิญไปรับชมคลิปวิดีโอกันได้เลยครับ ไปครับผม เอาละครับท่านผู้ชมครับ และสำหรับช่องทางแรกครับในการเพิ่มค่าพลังรบให้กับตัวละครครับ นั่นก็คือในส่วนของระบบฟังก์ชันของมณฑลนั่นเองนะครับก็อันดับแรกเนี่ยสำหรับผู้เล่นใหม่เนี่ยก็อาจที่จะงงครับว่าสำหรับเจ้าระบบตัวนี้มันทำงานยังไงครับ ก็สำหรับใครครับที่ว่าเล่นในส่วนของสมาร์ทโฟนครับให้ท่านผู้ชมเนี่ยทำการครับเนี่ยกดซูมเข้าไปนะครับเสร็จทีนี้ครับเห็นไหมท่านผู้ชมมันจะเป็นคล้ายๆผนึกนะครับ ซึ่งในส่วนของผนึกตัวนี้ครับมันก็จะแบ่งออกเป็น 3 สีด้วยกันนะครับ ก็จะมีสีแดง สีชมพู และก็สีน้ำเงินครับ ซึ่งในส่วนสีน้ำเงินครับจะเป็นค่า status ครับในการตั้งรับนั่นเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มค่าพลังป้องกันต่ำสุด สูงสุด เพิ่มค่า HP ให้กับตัวละคร การป้องกันเวทมนต์อะไรประมาณนี้แหละท่านผู้ชม ส่วนสีแดงครับท่านผู้ชมครับก็จะบวกในส่วนของความแม่นยำและก็ในเรื่องของ damage นั่นเองนะครับ ส่วนสีชมพูก็เช่นกันนะท่านผู้ชมครับ ก็แน่นอนครับว่าสำหรับใครเนี่ยที่อยากที่จะบิ้วในเรื่องของ damage ครับให้เน้นสีแดงและก็สีชมพูนะครับแต่ถ้าหากใครนะครับไม่อยากที่จะทำการเปลืองยา potion ให้มากนักครับก็ให้เน้นมาสีชมพูก็ได้นะครับเพราะว่าในส่วนสีชมพูครับจะมีค่า status พิเศษครับในการเพิ่มนะครับการฟื้นฟูของน้ำยา MP และ HP ให้กับตัวละครนั่นเองนะครับแล้วเสร็จทีนี้เนี่ยในการอัปเกรดแต่ละครั้งครับในทางระบบเนี่ยจะทำการครับใช้ในส่วนของลูกแก้วสีม่วงนะครับหรือมันเนี่ยก็จะมีชื่อว่าหยกมังกรนั่นเองนะครับก็สำหรับใครเนี่ยที่ว่าไม่รู้นะครับว่าช่องทางการได้รับเนี่ยเราเนี่ยสามารถหามันมาได้ยังไงครับให้ท่านผู้ชมเนี่ยทำการกดจิ้มครับสถานที่ได้รับได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการสร้างการ craft นะครับดินแดนลึกลับนะครับหรือแม้กระทั่งครับบอสสนามนะครับแล้วเสร็จทีนี้เนี่ยข้อควรระวังครับสำหรับเจ้าระบบฟังก์ชันตัวนี้นะท่านผู้ชมครับไม่ใช่ว่าท่านผู้ชมเนี่ยมีลูกแก้วครบตามที่ระบบเขากำหนดแล้วเนี่ยท่านผู้ชมเนี่ยจะสามารถครับทำการอัปเกรดได้นะมันเนี่ยก็จะมีโอกาสการล้มเหลวด้วยนะครับเนี่ยเห็นไหม ก็ในส่วนตัวเนี่ยท่านผู้ชมผมเนี่ยเคยคลิกแล้วนะก้อนเดียวเนี่ยท่านผู้ชมครับคลิกไป4ครั้งนะครับไม่ติดเลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วค่อนข้างที่จะวัดดวงนิดนึงนะครับเนี่ยก็สามารถครับเนี่ยเลือกทำการอัปเกรดได้ค่าพลังลบเนี่ยของตัวละครเพิ่มค่อนข้างที่จะเยอะอยู่เหมือนกันนะครับก็ยังไงเนี่ยสำหรับผู้เล่นใหม่ครับมันมาดูด้วยนะครับในเรื่องของมณฑลนั่นเองครับส่วนอันต่อมานะครับท่านผู้ชมครับในการเพิ่มค่าพลังลบครับให้ท่านผู้ชมเนี่ยทำการกดจิ้มครับในส่วนของคัมภีร์นะครับซึ่งในส่วนคัมภีร์เนี่ยท่านผู้ชมมันจะเป็นระบบคอลเลกชันนั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนครับถ้าหากเราเนี่ยทำการครับติดตั้งไอเทมครับครบตามที่ระบบเขากำหนดครับเราเนี่ยก็จะสามารถได้รับในส่วนของค่า status พิเศษครับตรงมุมด้านซ้ายมือได้เลยนะครับส่วนตรงด้านขวามือเนี่ยอันนี้จะเป็นค่า status โดยรวมนะครับของในคอลเลกชันของเรานะครับซึ่งเราเนี่ยก็สามารถทำการเช็คได้ครับว่าตอนนี้เนี่ยในส่วนของคอลเลกชันของเราครับบวกค่า status พิเศษเนี่ยอะไรบ้างนะครับเนี่ยสามารถกดดูได้นะท่านผู้ชมครับหรือว่าท่านผู้ชมเนี่ยทำการกดจิ้มครับไอเทมที่ว่าเราเนี่ยยังไม่ได้มีนะครับมันก็จะมีอยู่3ช่องทางหลักๆครับนั่นก็คือตลาดสถานที่ได้รับและก็คัมภีร์นะครับเนี่ยกดดูได้นะครับทุกอย่างของเกมนี้มันจะบอกช่องทางการได้มาหมดเลยนะครับอันนี้เนี่ยถือว่าเป็นระบบที่ดีมากครับส่วนอันต่อมานะครับท่านผู้ชมครับในการเพิ่มค่าพลังลบของตัวละครครับก็แน่นอนครับว่ามันเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของร่างอวตารนั่นเองนะครับซึ่งร่างอวตารของเกมนี้ครับก็จะแบ่งเฉดสีนะครับเนี่ยเห็นไหมก็จะมีทั่วไปชั้นดีชั้น rare นะครับจนไปถึงขั้นเทพนั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนครับว่าสำหรับสายฟรีเนี่ยคนไหนครับที่ยังไม่ทราบครับว่าในเรื่องของร่างอวตารเนี่ยเราเนี่ยจะสามารถหามันมาได้ยังไงครับก็ให้ท่านผู้ชมเนี่ยลองดูคลิปวิดีโอย้อนหลังภายในช่องได้เลยนะครับเพราะว่าผมเนี่ยก็ได้ทำการอธิบายแล้วก็ทำไกด์เนี่ยให้สำหรับสายฟรีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับและซึ่งแน่นอนครับถ้าหากเราเนี่ยได้ทำการครอบครองครับในส่วนของร่างอวตารครับที่เป็นระดับสูงครับมันเนี่ยก็จะมีในส่วนของ skill แฝงเนี่ยเห็นไหมมากับร่างด้วยนะครับและนอกจากนั้นแล้วนะฮะท่านผู้ชมครับมันเนี่ยก็ยังจะบวกในส่วนของค่า status พิเศษครับแล้วก็รวมไปถึงครับชีวพลังด้วยนะครับซึ่งในส่วนของชีวพลังครับเนี่ยให้ท่านผู้ชมเนี่ยทำการกดจิ้มตรงนี้เลยนะครับอันนี้แหละท่านผู้ชมครับเราเนี่ยสามารถไปทำในส่วนของ life skill ต่างๆครับเพื่อเป็นการชาร์จชีวพลังได้ซึ่งมันเนี่ยก็จะบวกค่า XP ครับสูงสุดถึง 200% นะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นครับมันเนี่ยก็จะมีการจำกัดนะครับในการชาร์จพลังนะครับซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นแหละท่านผู้ชมมันจะขึ้นอยู่กับร่างอวตารของตัวละครนะครับก็อย่างเช่นครับผมใส่เนี่ยร่างสีเขียวครับจะสามารถเก็บได้สูงสุดเพียง4ชั่วโมงครับแต่ถ้าหากว่าท่านผู้ชมเนี่ยมีสีแดงครับสามารถเก็บสะสมได้ถึง48ชั่วโมงครับเพราะฉะนั้นแล้วมันเนี่ยก็จะทำให้ตัวละครของเราเนี่ยเก่งขึ้นแล้วก็เก็บเลเวลเนี่ยได้ไวกว่าชาวบ้านเขานั่นเองครับส่วนต่อมาครับท่านผู้ชมครับอันนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นในเรื่องของระบบยานพาหนะและก็สัตว์วิเศษครับซึ่งแน่นอนครับว่าสำหรับสายฟรีก็สามารถครับไปทำการสุ่มกาชาปองครับโดยการใช้เงินเนี่ยที่ว่าเราเนี่ยได้จากการฟาร์ม monster หรือว่าทำ quest ต่างๆเลยก็ได้นะครับซึ่งในส่วนของสัตว์วิเศษของเกมนี้ครับสามารถติดตั้งได้ถึง3สล็อตนะครับและซึ่งแน่นอนครับว่ามันเนี่ยก็จะมีเกรดคุณภาพครับเหมือนร่างอวตารนะครับของตัวละครเลยนั่นเองนะครับแล้วก็รวมไปถึงครับยานพาหนะด้วยนะครับซึ่งสำหรับยานพาหนะนะท่านผู้ชมครับสามารถครับติดตั้งอุปกรณ์เสริมเนี่ยให้กับเขาได้ด้วยนะอ่ะเดี๋ยวผมเนี่ยจะพาไปดูนะครับบางคนเนี่ยอาจจะยังไม่ทราบจริงๆนะท่านผู้ชมครับให้ท่านผู้ชมเนี่ยทำการกดจิ้มมาในส่วนร้านค้าครับจากนั้นแล้วครับกดมาที่ยานพาหนะแล้วก็อุปกรณ์ยานพาหนะนะครับ จากนั้นแล้วนะครับให้ท่านผู้ชมเนี่ยทำการเลื่อนลงมาเห็นไหมมันเนี่ยจะขายอยู่ที่ 100,000นะครับให้เราเนี่ยทำการดึงมาเลย4กล่องนะครับมันเนี่ยก็จะทำการ random ครับระดับของอุปกรณ์นั่นเองนะครับก็ในส่วนตรงนี้ครับก็จะเป็นการเพิ่มค่าพลังรบครับให้กับตัวละครที่ดีนั่นเองครับส่วนอันต่อมาครับท่านผู้ชมครับก็น่าจะเป็นในเรื่องของเซตอุปกรณ์นั่นเองนะครับซึ่งสำหรับเจ้าเซตอุปกรณ์นะครับของเกมนี้เนี่ยมันเนี่ยจะแบ่งออกเป็นหลายเซตหรือว่าหลายประเภทมากๆครับก็อย่างเช่นครับในเรื่องของเซต PVP นะครับมันเนี่ยก็จะมีการแยกย่อยอีกนะท่านผู้ชมครับไม่ว่าจะเป็นการเพิ่ม damage ครับสำหรับการโจมตีนะครับผู้เล่นหัวแดงหรือการโจมตีนะครับสำหรับผู้เล่นเนี่ยหัวขาวนะครับแล้วก็รวมไปถึงครับการโจมตีโดยรวมเนี่ยสำหรับ player ด้วยกันนั่นเองครับและนอกจากนั้นแล้วครับมันเนี่ยก็ยังจะมีในส่วนของเซตครับการตีบอสเนี่ยที่แรงขึ้นครับแล้วก็รวมไปถึงครับ monster ธรรมดาเนี่ยที่แรงขึ้นด้วยครับเพราะฉะนั้นแล้วครับให้ท่านผู้ชมเนี่ยทำการกดจิ้มมาในหมวดหมู่ของการพัฒนาครับจากนั้นแล้วครับให้ท่านผู้ชมเนี่ยเลือกในส่วนของระบบฟังก์ชันของอุปกรณ์ครับจากนั้นแล้วนะครับให้ท่านผู้ชมเนี่ยทำการเลื่อนหาครับว่าท่านผู้ชมเนี่ยอยากที่จะได้ในส่วนของเซตอุปกรณ์อะไรจากนั้นแล้วนะครับก็กดที่สถานที่ได้รับแล้วก็ไปฟาร์มกับ monster ได้เลยนะครับอ่ะอันนี้แหละท่านผู้ชมถ้าเราเก็บสะสมครับครบเซตเราก็จะได้ในส่วนของโบนัสค่า status พิเศษเพื่อเป็นการเพิ่มค่าพลังรบครับและนอกจากนั้นแล้วเนี่ยก็ยังไม่พออีกนะท่านผู้ชมครับพอเราเนี่ยได้ในส่วนของอุปกรณ์ที่ต้องการแล้วนะครับท่านผู้ชมเนี่ยก็อย่าลืมนะครับมาทำการอัปเกรดด้วยนะครับซึ่งในส่วนการอัปเกรดนี่แหละมันเนี่ยก็จะเป็นการเพิ่มค่าพลังรบแบบชั้นดีเลยครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นครับมันก็จะมีเงื่อนไขให้กับเรานะครับทุกๆการอัปเกรดครับในทางระบบจะทำการหักในส่วนของ Dark Steel ครับและนอกจากนั้นแล้วครับให้ท่านผู้ชมเนี่ยลองสังเกตตรงด้านซ้ายมือโดยตลอดเวลานะครับเพราะว่ามันเนี่ยจะมีการบ่งบอกโอกาสความสำเร็จและโอกาสล้มเหลวด้วยนั่นเองครับส่วนต่อมาครับท่านผู้ชมครับอ่ะเนี่ยทำการกดจิ้มครับอันนี้แหละท่านผู้ชมครับน่าจะเป็นนะครับในการนะครับเพิ่ม option พิเศษนั่นเองนะครับส่วนอันต่อมานะท่านผู้ชมครับอันนี้เนี่ยก็จะเป็นการเพิ่มค่าพลังรบนะครับให้กับอุปกรณ์สวมใส่ทั้งสิ้นนะครับก็หวังว่านะครับสำหรับ5เทคนิคนี้นะครับหวังว่าคงที่จะเป็นประโยชน์สำหรับผู้เล่นใหม่นั่นเองครับผม และก็เป็นไงบ้างครับสำหรับเทคนิคง่ายๆที่ใครๆก็สามารถทำได้ที่ผมได้มานำเสนอสำหรับ part นี้และถ้าหากชื่นชอบคลิปนี้หรืออยากจะดู part ต่อไปยังไงก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับผมด้วยกันแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม